เทคนิคการทำบอนไซมะพร้าวที่จะให้ทำความสำเร็จคือหนึ่งเราต้องมีใจรักและชอบในงานศิลปะ อีกอย่างหนึ่งมันก็จะฝึกสมาธิเราให้เราใจเย็นไม่เครียด ในช่วงโควิดอย่างเงี้ยรับรองประสบความสำเร็จแน่นอน แนวคิดการทำก็เนื่องจากว่าช่วงเป็นโควิดก็เลยเคยมีพื้นฐานอยู่บ้าง ก็เลยลองหันมาทำมะพร้าวดูจากโชว์กะลาก็เลยมามีไอเดียว่าถ้าหากเราเอามาแกะเป็นรูปเป็นร่างแล้วลูกค้าซื้อไปแล้วมะพร้าวมันตายสิ่งที่เราแกะมันก็ยังอยู่ผู้อยู่ใช้อยู่ได้นาน อย่างวัตถุดิบมะพร้าวเราก็ต้องดูมะพร้าวที่แก่เขย่าดูถ้ามันมีน้ำขุ่นๆถือว่าเอามาเพาะได้ การเพาะก็คือใช้ปาดหัวมันแล้วก็ทำแปลงรดน้ำให้ชุ่มช่วงที่ยังยังไม่มีงอกเราก็จะปาดลักษณะนี้ ถ้าหากเราต้องการให้งอกมันออกตามตามที่เราต้องการคือหนึ่งเราต้องดูตรงนี้ จากนี้มันจะมีสั้นขึ้นมาเราก็ควรเราก็เอาจากตรงนี้วาง วางแล้วเนี่ยงอกมันก็จะออกมาตรงตรงลักษณะนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตากะลาสองตาเนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะปอกและโชว์กะลาได้แล้วถ้าเราไม่โชว์กะลาเราก็สามารถดูว่ามันจะแกะเป็นอะไรได้คิดว่างานตรงนี้ถ้าในยุคนี้เศรษฐกิจอย่างนี้ยุคโควิดเป็นงานที่ลงทุนไม่เยอะและมีความรู้ความสนใจถ้ามีใจรักทางด้านศิลปะมันก็ถือว่าจะสร้างรายได้ได้ระยะหนึ่งอะและมันก็สามารถอาจจะต่อยอดเป็นระยะยาวได้มันเราสามารถที่จะแปลงเป็นได้ทุกอย่างอย่างกรณีมะพร้าวมันตายกะลามันเน่าเราก็จะมา modify แปลงเป็นออมสินอะไรอย่างเงี้ยเริ่มต้นอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย แล้วเราก็ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าที่มาก็คือลูกค้าบริเวณจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ส่วนมากเขาจะมารับงานเองสั่งแล้วก็จะมารับหรือว่าต้องการจะให้ส่งก็มีบริการส่งคนที่สนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สาม สอง ห้า สอง สาม สาม